ก็สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเราเดินทางมาถึงที่สนามบินประมาณ5โมงกว่าจะได้ออกก็ประมาณ5โมงครึ่งแล้วเราก็รอเพื่อนอยู่ กว่าจะได้ออกจากสนามบินก็เกือบ6โมงเกือบ1ทุ่มแล้ว แล้วเราก็ไม่เคยบินลงฮาเนดะแล้วเราก็งงรถไฟของเขานิดนึงก็เลยหลงนะฮะก็จะถึงที่พักก็เกือบ2-3ทุ่มแล้วก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ ก็แผนวันนี้ของเรานะครับ คือเราจะไปดูภูเขาไฟฟูจิกันนะครับ ก็เราเริ่มต้นจากที่พักของเราก็คือ นั่งจากอูเอโนะไปที่ชินจูกุแล้วก็นั่งจากชินจูกุเพื่อไปโฮซุกินะครับ แล้วก็ไปสุดสายอีกทีก็คือที่คาวากุจิโกะนะครับ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับ ก็เราเลือกซื้อเป็น JR Pass 3 วัน เพื่อที่จะเดินทางให้ครอบคลุมญี่ปุ่นในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็คือ 3 วันมันประมาณ 10,180 เยนนะครับ แต่ว่าผมทำบัตรหายนะครับ ก็ทำให้ผมต้องไปซื้อ ซ้ำอีกรอบนึงก็คือเราเสียไปเกือบประมาณ 20,000 เยนเลยครับแบบค่าโง่มากๆ แต่ว่า ก็มันไม่มีทางแก้ครับ เราต้องซื้อใหม่เท่านั้น ทำให้เราต้องเลื่อนจาก9โมงครึ่งที่เราจะไปตอนแรกเป็น 10โมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่ารับเคราะห์ไปนะครับสำหรับทริปวันที่ 2 ของเราก็ไม่เป็นไร มันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ติดตามชมทริปภูเขาไฟฟูจิของผมกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ
ก็สำหรับเมืองแรกที่เราไปเที่ยวกันกับเพื่อนก็คือเมืองคาวากุจิโกะซึ่งจะเป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้จากเมือง TOKYO แล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของภูเขาไฟฟูจิซึ่งเป็นเมืองที่ค่อนข้างสงบและสวยและร่มเย็นมาก เพราะว่าแบบมันเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่แล้วก็มีศาลเจ้ามีวัดมีอะไรพวกเนี้ยล้อมรอบเลยก็คือแบบเป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยแล้วพอตอนเย็นเนี่ยช่วงที่เมฆเริ่มหมดเนี่ยเราก็จะเห็นภูเขาไฟค่อนข้างชัดมากกว่าปกติแล้วพอกลางคืนอ่ะเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแบบโรงแรมนู่นโรงแรมนี้ก็จะแบบเห็นเมืองสวยอีกแบบนึงก็ถือว่าเป็นเมืองที่ผมชอบมากๆเมืองนึงแบบมันร่มเย็นแล้วมันสงบก็สำหรับใครที่มีแผนจะมาเที่ยวญี่ปุ่นก็เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าแนะนำมากๆเพราะเป็นเมืองที่สวยเนาะก็อยากจะให้ทุกคนมาเห็นความสวยของภูเขาไฟฟูจิด้วยตาตัวเองนะครับ
โอเค ก็สวัสดีวันที่3ของการมาท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่คารุซาวะ station นะครับ ก็อารมณ์เป็นเหมือนสยามพรีเมียมเอาท์เลทที่สุวรรณภูมิบ้านเราอะครับเป็นแบบ ห้างกลางแจ้งแล้วก็มีแบบธรรมชาติให้เดินเล่นนะก็ถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็วันนี้เรามาซื้อของนะฮะได้กลับมาค่อนข้างเยอะหนึ่งนั้นก็คือ เลโก้สไปเดอร์แมนที่ผมอยากได้มานานมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักคิดว่าน่าจะต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเราจองคิวกินโมโม่ที่ชินจูกุไว้ตอน2 ทุ่มกลัวจะไม่ทันตอนนี้ก็4 โมงแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถกลับอีกประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนอยู่โมโม่แล้วกันนะครับ ก็นะครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงกันที่ชินจูกุนะครับ ก็เรามาชินจูกุเพราะว่าเราจะมากินโมโม่พาราไดซ์นะครับเมื่อวานจองคิวไว้ตอน2 ทุ่มก็ ตอนนี้แยกเดินกับเพื่อนก่อนเพราะว่าเราจะมาเดินเล่นที่บิ๊กคาเมล่านะครับพอดีว่ามีของที่อยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ รอติดตามชมนะครับ ว่าของสิ่งนั้นจะคืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะจัดหรือเปล่าขึ้นอยู่กับราคานะครับ ก็ติดตามชมนะครับ
ก็นี่เป็นการกลับมากินโมโม่พาราไดซ์ในรอบเกือบ 3-4 เดือนเลยครับ เพราะว่าตอนอยู่ปาร์กอะเราไม่ได้กินอะไรอย่างนี้เนาะก็ถือว่า achievement การมาญี่ปุ่นหนึ่งอันของเราก็สำเร็จนะครับ ก็คือการได้มากินโมโม่พาราไดซ์ต้นฉบับของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ สำหรับวันที่ 4 ก็คือเรามาแวะใจกลางเมือง TOKYO เลยก็คือย่านช้อปปิ้งเยอะมากๆ ก็เลยไปแวะโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยความที่เราอ่ะเป็นสาวกโปเกมอนเนาะก็เลยอยากจะมาซื้อของที่นี่และข้างในก็คือมีของที่เราคาดไม่ถึงเยอะมาก ก็เลยเสียเงินกับที่นี่ไปเยอะมากๆเลยก็คือของน่ารักเพียบเลยฮะแบบกิเลสมันหยุดไม่ได้จริงๆ
ก็นะครับเราได้ซื้อของที่เราต้องการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีชิเชโดนะครับ อันนี้อาม่าฝากซื้อ2กระปุก แล้วก็มีโปเกมอนนะครับ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆก็โปเกมอนโดนไปเกือบ 35,000 เยนนะครับ เพราะว่าของมันน่าโดนมาก มีของแบบแปลกๆที่สิงคโปร์ไม่มีขายนะครับ เช่นแบบพวกตะเกียบเอยผ้าเช็ดหน้าเอยหรือว่าแบบ ขนมอะไรต่างๆ แบบน่าสนใจมากก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปหาเพื่อนก่อนนะครับ พอดีเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะ นั่งชินคันเซ็นไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะไปไหนกันนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนอยู่บนชินคันเซ็นนะครับ
ก็หลังจากที่เราช้อปปิ้งที่ TOKYO เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปเจอเพื่อนแล้ว ก็คือเพื่อนจะปักหมุดกันว่าเดี๋ยวจะไปนิโกะกันต่อนะ ก็คือนั่งชินคันเซ็นไป แล้วพอไปถึงปุ๊บก็รู้สึกว้าวกับบรรยากาศของเมืองมาก เป็นเมืองที่เงียบมาก แล้วก็ตอนที่เราไปถึงอ่ะมีฝนตกปรอยๆเลยทำให้บรรยากาศมันก็ดีไปอีกแบบนึงเนาะ
ก็นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองนิโกะนะครับ ก็ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของญี่ปุ่นเหมือนกันตอนขามาเราหลับค่อนข้างยาวนะครับ ก็เป็นเมืองที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกได้ไม่นานทำให้ลำธารด้านหลังเรานี่โคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเช่าจักรยานมาขี่เล่นนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเดินนะฮะแต่ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เป็นเนินขาขึ้นซะส่วนใหญ่เลยทำให้ขี่ค่อนข้างยากเลยต้องเข็นนะ ซึ่งมันน่าเกลียดมากแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า เพลินๆดีครับมัน 15 นาที200 เยนก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของเมืองนี้มาให้ชมกันนะครับ ว่าเมืองนี้มันสวยงามขนาดไหนนะครับ
ก็มาถึงวันที่ 5 ของการที่เที่ยวญี่ปุ่นของเราแล้ว ก็คือเราจะมาเที่ยวกันที่ Warner Brothers Studio ซึ่งเป็นสตูดิโอที่ถ่ายทำ Harry Potter แต่ที่พีคก็คือเราไม่เคยดู Harry Potter เลยสักภาค นี่จะเป็นการมาเที่ยวสตูดิโอถ่ายทำ Harry Potter แบบที่เราไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับ Harry Potter เลย
ก็สวัสดีบ่ายวันที่ 5 ของการมาท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ Warner Brothers Harry Potter Studio at Tokyo นะครับ ก็อารมณ์เป็นเหมือนกับ พิพิธภัณฑ์โชว์เกี่ยวกับ Harry Potter นะครับ ซึ่งเป็นหนังที่เราไม่เคยดูเลยสักภาคนะครับ ก็ แต่ว่าข้างในมันสวยมากๆ จนแบบผมรู้สึกว่า ถ้าเรากลับไปที่ไทยแล้วอาจจะเช่า Harry Potter มานั่งดูนะครับแบบ มันน่าสนใจหรือเห็นคนเขาชอบกันมาก แล้วก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ชมนะครับ มันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ
One、ホグワーツへようこそ。はい、どうぞ皆さんお入りください。お進みください。はい、ここの広間です。この大広間、ハリー・ポッターシリーズの最も古く最も大きなセットの一つです。こういうふうに思います。はい、大広間での見学はこれで最後になりますが、次の前にお知らせがございます。この後展開してます映画ですけども、当スタッフは。
1、2、3、4、5、6、7、8、
そのままだ。ゆっくりゆっくり。まず一番先に言うとくが、こいつらは誇り。
มาตัดผม ตัดผมที่ญี่ปุ่น ก็สวัสดีจากอากิฮาบาระนะครับ ก็หลังจากที่เราไปดูสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางกลับไปที่ห้องก่อนนะครับ เพื่อไปเก็บของสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางมาที่อากิฮาบาระต่อนะครับ เพราะว่า เรามีแผนที่เราจะมาซื้อของเล่นที่นี่ หรือว่ามาดูพวกแบบโทรศัพท์ที่นี่นะครับ เพราะว่าวันก่อนไปชินจูกุเราพลาดไม่มีขายมือถือที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่นี่อีกทีหนึ่งก็ระหว่างเดินทางกลับที่พักเราไปสะดุดหนึ่งร้านก็คือร้านตัดผมนะฮะเรามีความคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากตัดผมที่ญี่ปุ่นเราอยากรู้ว่าทรงผมชาวญี่ปุ่นเป็นยังไงนะฮะพอเดินเข้าไปถามร้านเขาก็บอกเต็มแล้วพอเปลี่ยนร้านร้านเขาก็บอกปิดแล้วก็เลยแบบแอบเซ็งนิดนึงเราก็เลยเดินทางมาที่อากิฮาบาระนะครับเราก็ไปเจอร้านตัดผมร้านหนึ่งซึ่งเป็นแบบร้านการ์ตูนมากๆเลยแนวการ์ตูนเปิดเพลงการ์ตูนมีการ์ตูนให้อ่านเต็มร้านหมดเลยนะ แล้วช่างตัดผมที่ตัดให้เราอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเราก็เลยบอกเขาว่าอ่ะ
เอาทรงผมเดียวแบบคุณเลย เออเขาก็เลยได้ทรงผมแบบนี้มานะฮะก็คือมันค่อนข้างที่จะดูดีเลยแต่ว่ามันสั้นมากๆถ้าเกิดไม่เซ็ตอะมันดูเป็นเหมือนกับทรงรองทรงมากๆอะก็เลยแบบ เอาวะเดี๋ยวเราน่าจะต้องฝึกเซ็ตผมบ้างแล้วล่ะก็เดี๋ยวขอตัวไป หาของแล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะครับพอดีตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอากิฮาวาระให้ชมด้วยนะครับผม ก็เมื่อกี้เราไปเดินดูของที่เราอยากได้กันมานะครับสรุปคือมันไม่มีนะครับของที่เราอยากได้ก็คือ Google Pixel 7 Pro นะครับมันคือมือถือของ Google ซึ่งมัน ไม่มีขายในประเทศไทยแล้วเราอยากได้มากสรุปคือมันไม่มี มันมีแต่ Google Pixel 7 กับ 7a ซึ่งมันไม่ใช่รุ่นที่เราต้องการก็ ไม่ได้ซื้อแล้วก็ของเล่นที่เราอยากได้ก็คือ โมเดลลูฟี่เกียร์5เทพนิกานะครับพอดีการ์ตูนมันเพิ่งออกมาได้ไม่นานเราอยากสะสม มันก็ไม่มี แล้วก็การ์ดเกมวันพีซที่ หน้ากล่องมันเป็นลูฟี่เกียร์5เราอยากสะสมลูฟี่เกียร์5เราก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีขายนะก็ถือซะว่าประหยัดตังค์ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะไว้กลับไปซื้ออย่างอื่นที่ไทยแล้วกัน <laughs> เอาส่วนนั้นไปซื้อ แล้วก็เมื่อกี้ไปกินข้าวแกงกะหรี่มานะครับเป็น มื้อสุดท้ายของอากิฮาบาระกับมื้อสุดท้ายของวันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินกลับที่พักแล้วนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปที่สนามบินตอนเย็นด้วยเราเลยต้องรีบกลับมาเก็บของเพราะว่าถ้าเราเก็บของช้าเราอาจจะเช็คเอาท์ไม่ทัน 11 โมงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะไปไหนเราก็ยังไม่รู้เพื่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีแผนวันสุดท้าย ก็รอติดตามชมของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปของวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันสุดท้ายของการอยู่ท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับก็วันนี้เรามากันที่ศาลเจ้าวัดอาซากุสะนะครับหรือวัดเซนโจจินั่นเองนะฮะก็ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเราเลยดับร้อนด้วยการซื้อชาเขียวสตาร์บัคมากินนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มันหนาวอะ ไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ มันออกมาจริงเหรอ
เราคว่ำเลยอ่ะแก เอาอันที่ตกก่อน
เลขอะไรอ่ะ
อูชื่ออู
อ้าวเลขเหรอ
ภาษาจีนปะ
เออ
เออูชื่อ อู this one ปะ
ครับ ก็นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ TOKYO อีกแล้วนะครับ พอดีว่าเรามาเดินกันที่ Apple Store นะครับ ที่ TOKYO มันอยู่จากสถานีไม่ไกล พอดีว่าตอนที่เรานั่งกินข้าวอยู่อ่ะเราเปิดเว็บ apple.japan แล้วเราเห็นว่าของราคาไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับประเทศไทย เพราะว่าตอนเนี้ยค่าเงินญี่ปุ่นมันอ่อนมากๆ เราก็เลยแบบอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเราก็เลยรีบเดินทางมา TOKYO มาซื้อเป็นที่ชาร์จของ Belkin กับ power bank ที่มันสามารถชาร์จได้2รู USB-C แล้วก็ fast charge ด้วย คือราคามันดีกว่าไทยแบบ1,000ถึง2,000เลยอ่ะ ก็เลยแบบเอ้ย เราไม่อยากพลาดโอกาสทองนี้ฮะ เราก็เลยรีบเดินทางมาซื้อ พอดีว่าเดี๋ยวกลับไทยอ่ะวันศุกร์ที่จะถึง 22 เนี่ย เราต้องไปรับ iPhone เครื่องใหม่ด้วย ก็เลยแบบหาของมาต้อนรับน้องนะฮะ ก็เดี๋ยว อีกสักพักคิดว่าน่าจะไปเดินหาเพื่อนแล้ว แล้วก็จะได้เดินทางกลับไปเคลียร์กระเป๋า แล้วก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะเดินทางไปสนามบินนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรแล้ว คิดว่าน่าจะเจอกันที่สนามบินกันอีกทีเลยนะครับผม ก็สวัสดีจากสนามบินฮาเนดะนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ภายใน gate เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเขาก็จะเรียก boarding pass แล้วก็ กำลังจะจบการเดินทางอันแสนยาวนานของผมแล้วนะครับ ก็คือแบบตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาเนาะเราเดินทางจากกรุงเทพเพื่อไป work ที่โบสแมน แล้วก็อยู่ที่นู่นประมาณ 3 เดือนนิดๆแล้วก็ ไปเที่ยวบอสตันต่อ แล้วจากนั้นก็มาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะแล้วสุดท้ายก็คือกำลังจะกลับไทยแล้วก็ระยะเวลาประมาณเกือบ 4 เดือนเลย ที่เราจากประเทศไทยมาก็เกือบครึ่งปีเนาะ รู้สึกแบบแปลกๆไงไม่รู้จะได้กลับบ้านแล้ว จากที่ไม่ได้กลับมานานก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้จะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตัดอาจจะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าก็แบบพยายามทำเต็มที่เพราะว่าอยากเก็บเป็นความทรงจำด้วยว่าครั้งหนึ่งฉันเคยไปอเมริกามาก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมว่าต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าจะไปทางไหนต่อนะครับ ก็ ยังไม่มีแผนอะไรมากมายก็ไว้ติดตามชมนะครับ ก็ตอนนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ